สวัสดีครับจากช่องจ่าใจ M วันครับผมวันนี้ มาหาสปอนเซอร์หลักรายการครับ เป็นเป็นสปอนเซอร์เองครับ เพราะรายการยูรอดครับ เสียใช่ครับรถไถครับ รับดันรับดินรับดุดรับปรับรับถากรับทางรับ สุแนวครับ เฮ็ดบ่ได้แต่จกเพราะว่าบ่มีรถจกเป็นรถไถครับ แล้วก็ขายปุ๋ยขายไอ้นั่นโอ้แล้วกิจการกำลังเข้าหน้าครับให้เกิดต้องการปุ๋ยต้องการปุ๋ยกับปุ๋ยอินทรีย์เห็นว่า
เออที่
เออเครื่องอินทรีย์เครื่องเคมีก็ โอเคอยู่ครับเห็นว่าไปใส่หลายคนเขาติดใจเขามาขนเอามือละสิบสิบล้อครับเนี่ย ไผก็
มันไม่ขายให้
อยาก เออจะไม่มีขาย เปี้ยงเกี้ยงอ้อยอ้อยอ้อย โอ้โหครับสปอนเซอร์รายการของผมเรียกเด้อผมจ่าใจ M วันครับเพิ่นก็สนับสนุนนั่นสนับสนุนนี่เรื่องนี้ดอก ก็ ไอ้นี่จากดันดินดันนั่นก็เขามีรถไถครับ รถไถเสียใส่รถไถครับผมอยู่หน้ากับปลูกยางหมดเลยครับเสียผู้หนึ่งนะครับพี่นี่ ชีวิตตะกี้เพิ่นน่ะโอ้ยลำบากครับขายหอดเฮือนหอดซ่านครับ ซุมื้อนี่ก็ถือว่าไคแล้ว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีงัวมีควายในคอกในนั้นก็ดีชีวิตก็ดีขึ้นเนาะ
ก็พูด
ก็ดีก็ตะกี้อยู่ เขาเจอได้อยู่ปีนั้นมามาเฮ็ดบุญเฮือนเจ้ามันช่วยเฮ็ดบุญกันนะเพิ่นว่า ประกาศที่อยู่อันพระสุราชก็ขายยัง
นั่งเลย
ห่วย จ่าใจถือเลขจ่าใจไปซื้อดอกเด้อ
เนาะพูดอยู่
<laughs> บ่ต้องจ่าใจถือเลขล่ะเสียไส้ถือ
เดี๋ยว
ไปสั่งตืมเลยไอ้เป็นว่างเลยอยู่หันว่างนี่หน่อยของเสียไส้
ไป
เนาะ งวดนี้ละเอา เสียโอ้มากเลยอะไรก็ได้ดวงดีมันที่เรียนหาดอก
งาน
บารมีถึงมันมาเองดอกยังบ่ต้องแรงหาเลยเนาะเสียเนาะ
งานงานเป็นเรื่องจริงแล้ว
คือว่านั่นเด้อ เออละอันที่เอาให้เบิ่งละ มีถุงอยู่ในกระดาษขาวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อย่า ให้มันเหลือถุงจังซื้ออย่าว่ามันซื้อวังรวยคนซื้อวังรวยน่ะมันทุกข์ คนบ่มีปัญญาคนโง่ คนหวังสิ่งที่เลื่อนลอยเป็นไปบ่ได้หนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านยังถือ
ก็ถูกไว้เนาะ
บ่ต้องถือนั่นน่ะนะเอาสองโตแค่นั้นก็ได้มีหันเที่ยงหันใจได้ถ้ามันถือ แต่มันร้อยตัวเนี่ยมันจะออกตัวใดเจ้าสิรู้จักบ่มันของมัน
แม่นเฮ็ดหลัก
มันถือมันก็ฟุกมาหาฟุกแล้ว คนดวงดีคนมีกุศลอะไรเอ้ยมันจะเขาเจ้าจะถือได้ แต่อย่าเจ้าอย่าอย่าไปอยากถือถือรางวัลที่หนึ่งข่อยเบิ่งหลายรายแล้วทุกทุกคน
เนาะถือเราถูกบ่
พี่น้องมาหูจักเบิด
อ่าจักอยู่ไสแน่มายาม
เอออยู่ไสแน่ว่าเอาไปเบิดเงินน่ะ
เออ
บ่ลุงเดียวคนบ่คนก็ค่าน้องตัวว่ามีเงินสามสิบล้านสี่สิบล้านเอาเมียน้อยไปสะไปใส่จ่ายเบิดผลสุดท้ายสามล้อถือเลขเขาว่า ได้ไปถีบสามล้อคือเขา
แต่แต่ยังมีสามหลอดเหลืออยู่ว่าขายสามหลอดทิ้งไว้ตอนนี้
<laughs> นี่แหละครับเสียไส้ครับเพิ่นอัธยาศัยเพิ่นดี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 ครับมาหาผมเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ได้เว้ายากหยังนี่ ไปดันบ่ยากใส่เอาเด้อบ่ได้ลำไรเด้อ เฮ็ดงานนี่โอ้ยหายห่วงกับรถเพิ่นเซียน ลูกชายเพิ่นตัว ตัวอั่นกำลังหลักเลย ผู้หนึ่งก็สิคือคือฮอดเบาเสียง ตัวแทนพ่อเพิ่นหั่นเกิดมาเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง เพิ่นก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วล่ะอย่าไปห่วงเพิ่นเถาะ
อืมเราไปฟังดีแล้ว
อย่าคิดว่าเพิ่นสิเพิ่นตายแล้วเพิ่นเพิ่นสิมีทุกข์เด้อ คนตายคนพ้นทุกข์เด้เขาว่า
มันบ่ได้นี่เป็นทุกข์มัน
จะเป็นทุกข์ พวกเขาตายนี่สังเกตว่าถ้าบ่มีการอั่นระลึกชาติหรือพยาบาทต่างๆนี่ เขาสิไปอยู่อยู่อีกโลกหนึ่งเลยพะใช่
แม่นนี่ดอก
เป็นโลกวิญญาณโลกพลังงาน ตายมานี่สิสิสามารถเห็นจุดร่างเจ้าของนอนอยู่เด้ โอ้ถ้ารีวิวนะครับใครคาปอคาเปอร์ เพิ่นพุดอ่ะ นั่น พุ่นเอาหญ้ามาปลูก คาป่าบ่นี่
บ้านบ้านนี่
โอ้คาบ้าน ก็หอมคือกัน ยามอยากใส่ต้มไก่สิมาขุดเอาอยู่เด้อ
เออก็มาเอาเออมาคนเอาเลยก็คนเอาเลยเอาเลยทำเองเลย
นี่ ใจบุญนี่ต่างหากครับนี่ พุ่นอาณาบริเวณเพิ่นก็บ่น้อยครับพุ่นทั้งสวน ต้นยางนอกยางนาต้นโอ้ยสารพัดครับผมลูกสาวผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพผม ทำเป็น ลูกไผ่ก็ปล่อยเพิ่นให้เราอยู่
เออก็สิได้เป็นคนบ่จังเนาะ
มันก็บ่แน่
นี่ วันนี้ก็ได้
คือสึกเลขอีกละ
เออก็เล็กน้อยเขาเข้าใจกันเนาะ
ก็บ่ว่า
บ่ได้ยากก็แม่น
พ่อแม่พร้อมสิแต่งให้ แต่งแปลง บ่ให้แพงเด้เงินเดือน
เอาแล้ว
ผู้ใดเอาเงินเดือนแพงแสดงว่าเตรียมปลาแล้ว เอาละก็ปลา สิผูกแขนซื่อๆนี่ เงินทองซุมเจ้าก็ไปหาเอาเด้อ ต่อไปภาคหน้าช่วยกันสามัคคีหาลูก เออเงินค่าดองนี่ก็ถามว่าอีหลีอีหลีก็สมนาคุณพ่อสมนาคุณแม่ค่าเลี้ยงมาพาใหญ่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่ะ ก็บ่เป็นแนวอื่นไกล ก็สิบาทหนึ่งอยู่
อืม
แต่บาทใหญ่
เออ
<laughs> บาทใหญ่จักหน่อยเด้
เออ
เรื่องเล็กน้อยเขาเจ้าดอกก็พ่อแม่ลึงกันก็หยอกกันไปลูกไผ่ปล่อยพ่อ
แม่น
ลูกเขยปล่อยไปซั่น <laughs> มันเป็นได้ก็ ดี
เออ
มันเป็นบ่ได้ก็ดีคือเก่า
แม่น
ดีต่อกันคือเก่า
เขาอยู่กันอยู่เนาะ
โอ้ยคบกันมาจักปี
กินน้ำกินน้ำกันใจ
ไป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  ไปกันเด้อ